Good morning, have a nice day. ยัง morning อยู่ breakfast ยังไม่ได้ทานเลย อาหารเช้ายังไม่ได้ทานเลย เพราะว่ามีธุระมีงานนะคะ มีคุณหมอมาเยี่ยมที่บ้าน ดูแลคุณยาย ขอบคุณคุณหมอมากๆเลย ดีใจมากๆเลย มีบริการดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็น breakfast ของอาจารย์นะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับคุณน้านะคะ ที่มาเยี่ยมคุณยายด้วย ซื้อผักมาฝากด้วยนะคะ ซื้อผักมาฝากด้วย แต่อันนี้เป็นผักที่อาจารย์ซื้อเมื่อวานนะคะ ก็คือสควอช สควอช ดีใจมากที่มีสควอช อาจารย์จะทำเมนูยำสควอช ยำสควอชนะคะ ก็จะมีไข่ต้ม มีกระเทียม มีผักชี มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอท มีผักอะไรก็ใส่นั่นแหละค่ะ แล้วก็มะนาว ยำก็คือน้ำยำก็ปกตินะคะ น้ำยำก็ปกติ แต่เวลาเคลื่อนไหวรู้ เคลื่อนไหวรู้ ไม่ใช่รายการอาหารนะคะ ไม่ใช่รายการเมนูอาหาร ก็เดี๋ยวจะทำให้ดู เน้นนะว่าเคลื่อนไหวรู้ ขณะเคลื่อนไหวรู้ ไม่ใช่เมนูอาหารนะคะ ไม่ใช่รายการอาหารนะคะ แต่ว่าเป็นรายการที่แบบว่า เราเคลื่อนไหวแล้วเราก็รู้ เคลื่อนไหวแล้วเราก็รู้ ต้องใช้ทัพพีใหญ่นิดนึง ก็ที่ใส่ก็คือกระเทียม กระเทียม ผักชี แครอทนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ต้มลงไปด้วย <laughs> แล้วก็เราก็จะใส่สควอชลงไป สควอช สควอชนะคะ จริงๆต้องใส่ถุงมือสีขาวนะ สีขาว ถุงมือหมด ไม่เป็นไร แล้วถุงมือนี้สะอาดไหมเนี่ย สควอชต้องหั่นนะ แต่ว่าอาจารย์ยังไม่ได้หั่น ถุงมือสะอาดไหม สะอาดนะ สควอช รู้ด้วยนะ ขณะที่ขยับเคลื่อนไหว รู้ อุ๊ย กรอบมากเลย กรอบมากๆเลย ก็จะได้นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุก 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 ใส่มะนาวยัง ปรุงรสด้วยนะคะ ปรุงรสด้วย อาจารย์ใช้ผงปรุงรส บีบมะนาวก่อน เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกิน เดี๋ยวก่อน ถ้าใช้พริกขี้หนูก็ได้ แต่ว่าอาจารย์ใช้พริกไทยดำ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ผงปรุงรส หรือว่าจะใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ ว้าวว้าวว้าว <laughs> ผงปรุงรส เจนะ เจ ใช้เยอะไหม เดี๋ยวมันเค็ม เพราะผงปรุงรสมันเค็ม แล้วก็คลุก คลุก คลุก รู้ด้วย รู้ ขณะที่คลุก รู้ คลุก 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 ดีนะที่มันเป็นชามแก้ว มันก็เลยมองเห็นไง คลุก คลุก อ๋อ ทำไมไม่ใช้ที่ตั้งกล้องล่ะ นั่นน่ะ ก็มันหมุนไม่ได้มากไง มันหมุนไม่ได้มากเหมือนมือ อาจารย์ใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก คลุก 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 นี่ คลุก นี่ ไข่แดง นี่ให้ดูไข่แดง ไข่แดงมันจะเป็นตานี อร่อยมากเลย อร่อยมากๆเลย น่าทาน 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 ปากทาน ปากทาน นี่ เสร็จแล้ว ใช่ โอ้ ลืมใส่น้ำตาล <laughs> ใส่น้ำตาลด้วย ใส่น้ำตาลด้วย แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าเกิดบางคนไม่ชอบหวานก็ เฮ้ย เดี๋ยวชิมก่อน บางทีก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็อร่อยนะ อืม อืม <laughs> สุดยอดเลย คนชอบหวานใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้แต่อาจารย์แบบ โหยเยี่ยมมากเลยอ่ะ แล้วก็ทานกับข้าวต้ม <laughs> หรือว่าข้าวสวยร้อนๆนะ หรือว่าแล้วแต่เลย ข้าวนงข้าวเหนียวมีอะไรก็อยากทานกับอะไรก็ หุยสุดยอด <laughs> ปุ้ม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  <laughs> ว้าว <laughs> ยำ ยำ ยำสควอช กับไข่ต้ม รู้ด้วยขณะที่เคลื่อนไหวรู้ขณะที่ทำกับข้าวรู้เห็นอาการเคลื่อนไหวแฮปปี้มีความสุขรู้ด้วย แล้วก็ ขณะที่ทานรู้ทานรู้ทานรู้ นี่มันใหญ่ไปนะ อันนี้ทัพพีเฉยๆเอาไว้สำหรับ คนเฉยๆเอาไว้คนทัพพีคน อืม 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 รสชาติ อร่อยมากเลย อย่าลืมรู้นะครับ ทัพพีนี้ไว้คนนะ เวลาช้อนใช้ช้อนตักเอา <laughs> เดี๋ยวจะบอกโอ๊ยปากใหญ่เท่าทัพพี All you fighting fighting I love you I love you อย่าลืมรู้ด้วยนะคะ All you อาจารย์นพพลเพียงคนเดียว fighting fighting I love you I love you.